อืม แม่น้ำเจ้าพระยาครับมื้อนี้ น้ำบ่ใส แรงว่าน้ำขึ้น เรืออย่างละเรือด่วนบ่ เรือทราย เรือทรายอยู่ฝั่งนู้น ขึ้นไปทางปากน้ำนครสวรรค์ นั่นสะพานพุทธ น้ำมือนี่แดงๆจังได น้ำบ่ใสปานครับน้ำขุ่นแต่บ่มี ไม่มีสิ่ง ผักตบชวา แดดคือเก่า มุมนี่ ไปหอดพุ่นละเรือเรียนเร็วขึ้นเนาะ สะพานพุทธ ฝั่งที่รถแล่นไปคือฝั่งไปขามไป สี่แยกบ้านแขกไปวงเวียนใหญ่ ไปวงเวียนใหญ่ซ้ายมือ ถ้าไปทางขวามือจะไปสนามหลวง ครับผม มาซื้อของอยู่สำเพ็ง ลานจอดรถ อืมหนึ่งลานจอดรถเป็น ชั่วโมงละ สี่สิบบาท ครับโอ้ โอ้เรือไปตั้งไกลแล้วคลื่นเพิ่งมาหอด อืมคลื่นใหญ่อยู่ได้นี่ โยบหยาบโยบหยาบอยู่ คลื่นใหญ่มาก ฝั่งพุ่นเป็น ถนนลาดหญ้า ถนนลาดหญ้า โอ้ แดดเป็น อึมครึมอึมครึมอยู่ไหนหรอก เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง อ่าได้เบิ่งใกล้แล้ว แถวนั้นสะพานพุทธ ข้างล่างเป็นเรือลากเรือขนทราย โอ้นี่เรือด่วนของแท้มาแล้วเนี่ย เร็วแต่ว่ามันเรือตำรวจ เป็นไฟแบบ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  เออคันนี้เร็วแท้ แวบ เบยเพิ่น เออเนี่ยครับเร็วแล้วแห้ง เบยสุดยอดเลย เรียกตรวจการเนาะ ที่เร็วสวะ แทนเขาเดียวมาผลแล้ว เออ เป็น เป็นเป็นตะคีมั่นดีอะตัวนี้ แป๊บเดียวหมดเลย โอ้ โอเคครับผม เป็นเรื่องซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวไปซื้อของละ อยู่ไปสิไปสำเพ็งแล้วครับ โอเคขอบคุณที่ ติดตามฝากช่องหมอนข้าง Channel แน่ได้เลยครับเด้อครับพี่น้อง ว่าไงคนมาขายไอติม โอเคครับสวัสดีครับ